ฮะ <laughs> บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากเลย มีเป็ด ไก่ ต้นไม้ ขนุนพุทรา ของกิน โอ้ เยอะมากเลย เป็ด เป็ดไก่ ต้นกระท้อน หน่อไม้ ดูดูหน่อไม้ หน่อไม้ ตุ้ยมามา นี่ หน่อไม้ อู้หน่อไม้นี่สูง ไม้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ ของกินเพียบ